นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีอ่านแถลงการรัฐบาลก้าวผ่าน2วิกฤตเดินหน้าไปด้วยกันโดยสาระสำคัญอ้างอิงถึงการก้าวผ่านสถานการณ์สำคัญ2ประการที่ท้าทายและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศคือสถานการณ์การปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดเวทีเจรจาทวิภาคีและจากเหตุที่เกิดขึ้นรัฐบาลได้เห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วค่ะ
ซึ่งแม้ว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจะประเมินเป็นมูลค่า มิได้ แต่รัฐบาลจะขอผนึกกำลังจากทุกภาคส่วน เพื่อชดเชยความสูญเสียต่อชีวิต ทรัพย์สิน และรายได้ของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติ เงินเยียวยาให้แก่ครอบครัวทหาร เจ้าหน้าที่ราชการที่เสียชีวิต รวมรายละ 10 ล้านบาท และครอบครัวประชาชนที่เสียชีวิต รวมรายละ 8 ล้านบาท
ส่วนอีกสถานการณ์หนึ่งคือการรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่ามาตรการทางภาษีการค้าจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเวลานี้สหรัฐประกาศอัตราภาษีของไทยที่อัตรา19%ค่ะ ส่วนมติครม.วันนี้นะคะเห็นชอบและอนุมัติการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์2โครงการใหญ่ค่ะผ่านงบประมาณผูกพันเกือบ 19,500 ล้านบาทค่ะเพื่อจัดซื้อเครื่องบินกิฟเพนนะคะจากสวีเดนจำนวน4เครื่องค่ะและเห็นชอบแก้สัญญาโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนพร้อมอนุมัติงบประมาณเบิกจ่ายคงค้างอีก 5,500 ล้านบาทค่ะ พร้อมมติแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยรวม6ตำแหน่งค่ะโดยเฉพาะนายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะและให้นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรามาดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมที่ดินแทนค่ะ และมีมติเห็นชอบในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่2นะคะซึ่งผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วกว่า 1.8 หมื่นล้านบาทค่ะ